สวัสดีครับผมอาจารย์พล โหรกฤษณะนะครับ ผมมีความรู้ความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งในวิชาโหราศาสตร์ ทางด้านวิชาเลข 7 ตัว 9 ฐานนะครับผมจึงอยากที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์มาเลยท่านไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านวิชาเลข เจ็ด ตัว เก้า ฐานมาเลยนะครับขอให้แค่มีความสนใจ และมีความตั้งใจดีในการที่จะเข้ามาเรียนนะครับเพียงแค่นั้นเองนะครับท่านก็สามารถที่จะ เรียนได้นะครับผมนะครับไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานใดๆมาเลยนะครับผมจะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ผมมีตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปี ที่ได้สั่งสมองค์ความรู้มานะครับถ่ายทอดให้แก่ผู้สนใจทุกท่านนะครับในหลักสูตรของวิชาเลข เจ็ด ตัว เก้า ฐานในห้องพื้นฐานนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้นะครับทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอน ห้าสิบเอ็ด อี พี นะครับผมใช้เวลาในการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยหนึ่งปีเต็มนะครับหนึ่งปีเต็มเลยที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ นะครับในทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนนะครับตอนหนึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงขนาดนั้นนั้นเลยนะครับเพื่อความรู้ของนักเรียนได้อย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจารีตนะครับ เอ่อเรื่องของ บทไหว้ครูทางด้านโหราศาสตร์ วิชาจารีตประเพณีของนักพยากรณ์ต่างๆ ความหมายของดาวทั้งหมดนะครับ ความหมายของภพเรือน ทั้งหมดในวิชาเลข เจ็ด ตัว เก้า ฐานนะครับรวมถึงการโยงความสัมพันธ์กันระหว่างดาวและภพต่างๆนะครับแล้วก็ รวมถึงตำแหน่งของปากใจและที่นั่งการทำนายปากใจและที่นั่งได้อย่างอัศจรรย์นะครับ การที่จะเข้าไปทำนายในลักษณะของการจรดวงชะตาด้วยนะครับ ในการจรของดวงชะตานั้นมีตั้งแต่การทำนายแบบการจรวันจรแบบเดือนจรแบบปีจรแบบมหาวัยนะครับหรือแม้กระทั่งการทำนายในระยะเพียงแค่สิบนาทีนะครับทุกสิบนาทีเราทำสามารถพยากรณ์ได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญในหัวใจของเลข เจ็ด ตัว เก้า ฐาน นั้นคือ การ พยากรณ์ในฐานที่แปดและและที่เก้านะครับหัวใจหลักของฐานที่แปดและที่เก้านะครับ หัวใจหลักของภพของมหาโจรภพของมหาอุบาทภพของมหาอุปถัมภ์ นะครับการทำนายโดยพิสดารนะครับ และมีมากกว่านั้นคือการแก้ไขดวงชะตาด้วยนะครับเมื่อเราเขียนดวงชะตามาอ่านดวงชะตามามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับแล้วข้อเสียเราจะทำการแก้ไขดวงชะตาได้อย่างไรเห็นไหมครับ และไม่ ยิ่งกว่านั้นก็คือว่า มีการนะครับเอ่อเรียนในเรื่องของดวงตัวอย่างที่สำคัญมากมายนะครับการเลือกเนื้อคู่ ผมคิดว่าทุกท่าน สนใจนะครับและเป็นปัญหา ที่ทุกท่านเวลาไปดูดวงชะตาเนี่ย เจอคำถามเยอะมากในเรื่องของเนื้อคู่การเลือกช้อปปิ้งเนื้อคู่ นะครับเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ในส่วนนั้นได้นะครับดวงของคนที่เป็นอนุภรรยานะครับดวงของคนที่มีครรภ์เป็นพิษนะครับดวงของคนที่ติดติดติดการพนันดวงของคนที่ ทำอะไรต่างๆล้มเหลวหรือประสบความสำเร็จนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้นะครับแม้กระทั่งดวงของฝาแฝดก็ตาม ทั้งหมดนี้เนี่ยเราทำการศึกษาค้นคว้านะครับผมเป็นคนถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ทุกท่านด้วยระยะเวลามากกว่าสามสิบปีนะครับทุกอย่างบรรจุภายในห้องพื้นฐานนะครับทั้งหมดห้าสิบเอ็ดตอนห้าสิบเอ็ด อี พี ฉะนั้นแล้วจึงไม่อยากไม่อยากให้ทุกท่านพลาดโอกาสที่สำคัญนี้ไปนะครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันใน วิชาโหราศาสตร์เลข เจ็ด ตัว เก้า ฐานห้องพื้นฐาน นะครับตามรายละเอียดที่ ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันสวัสดีครับ